บ้านนั้นชอบมี crossbow ในบ้านเนี่ย ที่มึงที่ mark เนี่ยมี crossbow อย่างเดียวเลย
ตัวละครมันไม่คุ้นเลยว่ะเพื่อน
<laughs> ยิงไม่ออกแน่เลยเหี้ยตัวละครใหม่ <laughs> ไม่มีตัวมีคนลงมีคนลงมีคนลง
โอเค หนึ่งหน่วย สองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วย
ใช่ไหมวะ
ใช่
ขอขโมยปืนขนาดเล็กแล้วกัน มันไม่ทันแหละ
โอ้ปืนสโมกไอ้เหี้ย
อุ้ยอย่าทำอย่างนี้สิ ชนต้นมะพร้าวไอ้เหี้ย กูควรรู้สึกยังไงเพื่อนชนต้นมะพร้าวอ่ะ โอ้เยี่ยมไปเลย มีปืนพกให้กูไหมเนี่ยกูแดกสปอนเซอร์เหรอ คนละตีปะ ลุยเลยเพื่อน ไว้เหลืออีกตัวหนึ่ง พี่เป็นมิวแทนหนึ่งเพื่อน น่าจะบ้านข้างหน้าปะเนี่ย เออประตูบ้านเนี่ยเปิด เฮ้ยเพชร อยู่ตรงนี้ผ่านมึงแล้ว เพชรระวังหลังเข้าอยู่ข้างบน ข้างบนเข้ามึงปะเนี่ย
No
อย่าวิ่งจากข้างบนมา
แม็กตอนนี้วีเคเพื่อน90 นัด ต่อหนึ่งได้
โอเค ใช้ AK อยู่ เพิ่งไปเก็บปืนมาเมื่อกี้เลย
กสอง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  แต่ ต่อไม่เต็มนะ
เฮียดมตีนสัส เมื่อกี้กูจะรั่วเฮียโดดไปฮะ
คลิปแดงบึม
ฮาแต่ แต่โอ้โห AK ใส่กิ๊บแดงไงวะเพื่อนสอนกูใส่ที
เอาเทปมาแปะ
<laughs> ไอ้เหี้ยสูตรเดียวกูเลยนี่หว่าข้างบนมีตัวนะ ที่วิ่งผ่านมาร์คส้มตรงนี้ไป เหี้ยเก็บของชั้นบนหมดเลยนี่หว่า เออไม่มีไรฟาร์มแล้วไป ข้างขวานั้นมันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย
โหดปะเลือ
เข้าไปไหนแหละวิ่งมาเมื่อกี้ไปไหน อ่ะนั่นอะไรอะกูว่าเจอโหดแน่เลยวิ่งแบบนี้
โหดปะเลือ เกลียนเทพไม่ขิงขิง
หยุดหลังนั่นแหละ เล็ดดอกเคาะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้ย เอื้อ เอื้อเอื้อ
โอ้ my god ไม่มีอะไรใช้แล้วนะเพื่อน
โอ้
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มลุงดำไปไหนแล้ว
จะตาย จะตาย จะแบกไป หลังบ้านเพื่อนหลังบ้านนี่ไปเร็วเร็วเร็ว
บ้านนี้ได้นะ
เออตรงนี้ได้เอาคนเอกไป แบ่งยาให้แล้วเดี๋ยวไม่มียา
หลบกันหลบกันเนี่ย
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เอ้ย ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งยิงกูดิ อย่ายิงไอ้เพชรด้วยมึงอะถึงมึงอะเดินได้ อย่ามาเม็ดสุดท้ายโดนกูนะไอ้เหี้ย
มียาใช่ไหมดับยาเก็บไปยังอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคปั๊มยาครับน้อง
ไปไหนดี รู้สึกเหมือนได้โชคไม่ดีเลย เหี้ยมันรอเคาะอยู่นี่หว่าตรงเนี้ย <laughs> เฮ้ยเพชร ตรงนี้ก็มี
ไหน
ในบ้าน ไม่ใช่ในบ้านกูเรียกบ้านได้ไหมเนี่ย เฮ้ย บนเขาวิ่งไปไหนแล้ววะ วิ่งไปดีกว่าเพื่อน
ไอ้ตรงหลังเรายิงอยู่ตรงไหนอะบนโดมหรือเปล่า
โดมเหรอ
ที่ยิงเราเมื่อกี้ตอนที่เคาะที่คุณชุบผมอยู่อะ
เออมันเหมือนจะเคาะมาจากฝั่งนี้แหละ จบแล้วลุงกูเป็นหมอสิ่งไงเหี้ยใส่หมวกกันน็อก
แม็กเครื่อง EMT เพื่อน
โอ้โหเหี้ยให้กูเล่นหมอตอนเนี้ยนะ
ปั๊มยาเผื่อคุณจะปั๊มยาเอาไปปั๊มยาเลย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวแม็กเทพสไนวันเนี้ย ไอ้เหี้ยแม็กเทพสไนเพิ่งเคยเห็น
มันนานมากเลยนะเพื่อนกว่าจะ drop ให้
เออมันหายากโคตรๆเนี่ยแม็กเทพ MA 24ได้ป่ะ ผมมีคูณ3ให้เล่นป่ะ เอาแม็กเทพไปเล่นไหม คูณ3ดับละ ผมปากันเองกัน ข้างในนั้นมี
ได้
cheek pad อยู่
มีแต่ทองแล้วตอนนี้
เกาะสองโหจะระเบิดละ
เอ AK กูใส่เกาะเนี่ยเกาะอันนี้ได้ไหมเนี่ย
เอกดูนะเพื่อนอย่าเพิ่งไป
อืม
ALR ซิกี้บอม
ระเบิดอย่างนี้ไอ้เหี้ย ระเบิดอย่างนี้น่ากลัวเลย
เก็บเสียงเก็บเสียง
ได้เกาะใหม่พอดีเลยมีหมวกไหมเนี่ย
โอเค
ไม่มี มีแฟลชให้อยู่ขโมยแฟลช sticky bomb วิ่งเลย รีบออกจากที่นี่กันดีกว่า จะขอปาระเบิดรอกบเสียงตีนก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้
เชี่ย snipe แม็กโหลดเร็วไอ้เหี้ย แต่เราจะไม่รู้เรื่องนะเพื่อน หลังจากเล่นนี่บ่อยๆก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงรถกันอีกแล้วเพื่อน ทิ้งระเบิดล่อแม่งเลยไอ้เหี้ย เพชร
มีคนเดินอยู่
ใช่
ข้างในใช่ไหม
ใช่ได้เสียงแถว sticky bomb เพชรมึงแปะกล่องทำไมเนี่ย
อุ้ย
ไปไหนแล้ววะ ข้างในมีลูกซองเต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ shit so scary
มี EMP มี EMT อยู่นะเพื่อน แม็กเทพมาเป็นเลยมันใช้ปืนอะไรวะ
มีแล้ว M4 กับ XS
โอ้โห
เฮ้ยขอท้ายแล้วกัน
อ๋อกระเป๋า
พอเลยกระเป๋ามีกระเป๋า3แล้วไอ้น้อง
สโมกจำเป็นมากเลยวะต้องเอาสโมกไปเล่นบ้างละ อะไรเหี้ย แค่นี้เลือดยังไม่เต็มอีกเหรอวะ แม่งเอ้ยเสือกวิ่งมาอย่างนี้ซะด้วย
เฮ้ยกระทะ
ตัวเราไปไหนหมดวะ
ปาระเบิดล่อเล่นนะ
เฮ้ยเหี้ย ปาเล่นอีกแล้วเหรอเพื่อน
สองลูกสองลูก
โอ้โห
ตายหมดไป
ใช้ปืนอะไรบ้างเนี่ย
เป็น M16 กับ UMP เนี่ยยังไงเนี่ย
ถ้าเกิดว่ากูไม่ใส่ปืนนี่มันจะยิงเป็นกระสุนไหนวะ
มันก็สุ่มแรนดอมมาแหละเพื่อน บางทีก็ M24 บางทีก็
แน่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 มีคนอยู่บนนั้นหมดเลย
คนนะ
อุ้ย เฮดเช็ดเช็ดเฮดเน้นๆนะตรงเนี้ยอ่ะเรียบร้อยดาวแล้วเพนอย่าเพิ่งยิงนะ มีสองตัวนะบนนั้นนะอยู่นี่ละ
ก้มก่อนเดี๋ยวคนยิงโดนผม
เพื่อนอยู่นี่ว่ะ
หลอมๆเลยเพื่อนมุมนี้
อยู่บนยอด
ตายละ วิ่งแล้วแม็ก
เรียบร้อย
สวย นายจ็อบนายจ็อบ
<laughs> ยิงในช่องเล็กๆไอ้เหี้ย
สวยบร
เย้ มึงมาตึงเหี้ยอะไรปืน M24 เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แม็กกี้ควรจะเล่น DMR นะเพื่อน
ตรงนี้สองตัวแม็ก
<laughs>
บ้านนี้สองตัวผมวิ่งเปิดจุดที่ ข้างหลังไอ้ดาวตกที่200
เห็นละ
200 205
วิ่งไปเนินนู้นละ สามตัว
ยิงกันละ
อยากแจมจังเลย เชี่ยขึ้น3คิวเลยเหรอ เดี๋ยวทำไมมันขึ้น3คิวเพื่อนมึงอยู่ไหนอีกคนนึงอะทำไมมันดาวอะ
หินนี้มั้ง หลังหิน
หินนี้หินนี้หินนี้
เขาเก็บไว้ดอกแป๊บเขาเก็บไว้ดอกแป๊บเก็บไว้ดอกแป๊บ
นี่นี่ นี่นี่นี่ มันวิ่งลงไปแล้วเพื่อน วิ่งลงไปเนินล่างแล้วเพื่อน
เนินล่างไหนวะแม็ก
น่าจะมาฝั่งนี้แล้ว
โอเค
มันมีเนินต่ำกว่านี้อีกไหมอะ ถ้ามันต่ำกว่านี้อีกก็เลยคงจะฉีกซ้ายไปอีก
คนสี่เพื่อน เอามาให้ละของดี
เฮ้ยเชี่ย หวานหมูดิ นี้
<laughs> ของดีประจำอำเภอโอ
มันฉีกซ้ายออกไปแล้วดิ ซ้ายออกไปแล้วดิ
เออ
สักเนินนึงอะ
เล่นข้างในก็ได้นะเพื่อน
กูกลัวฉีกซ้ายแล้วกูจะเจอข้างนอก ฉีกซ้ายตามมาแล้วกูจะเจอข้างนอกเลย
เราก็เล่นฝั่งนี้กันนะ P90 อยากเล่นมากเลยเล่นดีไหมวะ ทำไม
ระวังระวังโดนโดนเพื่อน มันอาจจะแบบมูฟไปขึ้นโดมไปก็ได้ เฮ้ยโหเพชรอย่าเพิ่งไปจำแจ้งอย่างนั้นนะเพื่อน
มีคนเหรอ
อย่าเพิ่งไปจำแจ้งอย่างนั้นนะเพื่อน วันนี้มี ออกละกูออกละ
มันลงแค่บ้านเล็กเพื่อน
ใช่
เข้าไปอยู่ในบ้านใหญ่ก็ได้
ไม่เราจะไม่เสี่ยงเว้ยเราจะ play safe ผมไม่ลงกำแพงบนหัวกูหรอกมั้ง ข้างหลังยังไม่เคลียร์นะ
เคลียร์ข้างหน้าก่อนไหม
รอนี่กูรอฟังเสียงระเบิดลงก่อน เห็นแล้ว2ตัวอยู่ตรงนี้เลย ตรงหินนั่นแหละ เห็นกูละ เห็นไหม
แม็กวงมาแล้วแม็ก
มันต้องมูฟออกแล้วว่ะเพราะมันยิงกันอยู่ข้างหน้า มูฟฉีกซ้ายได้ไหม
มุกไม่ได้ฉีกซ้ายไม่ได้ฉีกซ้ายอาจจะมีตัวบนเขาเพื่อน
เออ
เห็นปะ
ตรงนั้นอาจจะยิงมาก็เป็นได้ตรงที่กูมาร์กไว้
นี่มีโดมหลบตามโดมไปก็ได้มันหลบตามคอนเทนเนอร์หลบตามโดมไป
วันนั้นมีนะ2ตัว
เออ
ยิงกับทางขวาอยู่
เออ
ตามเสียงนั่นเลย
ระวังหลังไว้นะเพื่อนหลังตัวนั้นยังไม่เคลียร์นะ
วงบีบแล้วนะ brother ข้างบนมีแน่นอน
เฮ้ยวงโคตรสวย
สวยนี่แหละตัวนี้แหละ มีตัวปะเนี่ย
มีอีก
เฮ้ยระวังบนเขานะ สวยระวังบนเขานะเพื่อน
เข้าไหน
บนเขารู้ตำแหน่งแล้วนี่ กำลังวิ่งลงมา
ตายตรงนี้เคลียร์
airdrop ลงไอ้เหี้ย airdrop ลงสองอันเลย เดี๋ยวดิ เราเก็บ airdrop ดิจ้ะออกเลย2-2แล้วเพื่อน โซนหน้าเราทั้งหมดเลยมีคนฉีกซ้ายฉีกขวา
อือ
ดูซ้ายอยู่
อือ ผมดูขวาอยู่
airdrop อยู่ข้างหน้า
ซ้ายอยู่ตรงไหนอะล่าสุด
นี่ไง อันนี้แค่ซ้ายนะมีตัววิ่งทางขวาอยู่
ขวาอยู่ตรงเนี้ยเข้าคอน
โอเค วงมันแนบมากเลยวะ โอ้เราต้องเคลียร์ทางขวาก่อนไหม ใช่เราต้องเคลียร์ขวาก่อนไหม
วงออกหามันด้วยว่ะแม็กเอ้ย
ใช่
แย่แล้วเฮีย
ไปหลังเนินได้ไหมล่ะ
หลังกำแพงเหรอ
เออหลังกำแพงตรงเนี้ยลองไปดู ไม่ต้องกลัวเพื่อน
เบะ
แปด
ดาวตัวหนึ่ง
เกือบไปแล้วกูเหี้ย คอนเทนเนอร์แดง กูโดนวงดาวแล้วเพื่อน เกือบโดนเออ คอนเทนเนอร์แดงเดียวเลยเพื่อน คอนเทนเนอร์แดง ปล่อยมันตายไปเลยวิ่งผ่านมึงแล้วเพื่อนใช้แฟลช ซอง สวยโอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นเอากูเปลี่ยนตัวมาบอกแล้ว power up ตัวใหม่เป็นไงล่ะไอ้สัตว์